อะไรคะ
โอเค
ยาสลบ
ป้ายไหน ลวดยาสลบสามพยาบาลก็ได้ค่าเสียสละ
เอายาสลบครับตาหลับพรอก
ยาสลบ
โปะได้ทุกเพศทุกวัย
กูเกลียดพิธีกรสองตัวนี้จังเลย
นี่ใช่ไหมคะ
มันแรดพอกันเลย
ครับนั่นแหละครับ
เปิดเลยครับเปิดเลยว่าอะไรครับ
เอาเป็นไรครับน่ะ ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับอะไร
ตกลง
ท่านจะทานบะหมี่ที่นี่ได้เลยค่ะมาใหม่ค่ะ
เราให้คู่นี้เล่นกันก่อนนะครับ
หลีทิมหวดค่ะ
ร้านบะหมี่อะไรนะฮะ
หลีทิมหวดค่ะ
หลีทิมหวดโอ้ โอ้โห ไม่กล้าเข้าแล้วฮะกลัวเลือดโชค
แน่ถ้าคุณชนะเกมนี้
ครับ
เรามีทองแจก
ทอง
เป็นทองจากร้านหลีเกี่ยวหวดจะมอบให้นะคะ
ทั้งหลีทั้งลวดอะไรไปยืนตรงนู้นเลยดีกว่าครับ
ทำไมเอาทองเราไปเที่ยวหาดเนี่ยคะ
หาดอะไรฮะ
หาดสะอีค่ะ
หาด
พอละเดี๋ยว
ถ้าคุณไม่ไปหาดสะอี
เดี๋ยวไปดอยแน่ๆอีเนี่ย
พอแล้วครับเจ้าที่วิ่งออกไปนอกถนนนู่นแหละฮะ บอกอยู่ไม่ได้
เกมของเราง่ายๆนะครับเราได้ควักไข่ล้วงไข่
แล้วยังไงจ๊ะที่รัก
ลองจับดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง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 
ตึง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 
แค่นี้แหละ
เราจะให้
กติกายังไงคะ
กติกาคือจะให้ไข่เนี่ย เอาไข่ยัดเข้าไปตรงนี้
เข้าไปในขางเกง
แล้วก็มาทางนี้นี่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 
อ๋อให้เลี้ยงมา
ไปตามนี้ตรงนี้แล้วก็มาข้างนี้
แล้วก็เอาออกข้างนี้ใครทำได้มากใบคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
มากใบ
จะเอาให้เอาไข่เนี่ยยัดเข้าไปในนี้
นั่น
แล้วเลี้ยงมาตรงนี้
นี่
โอ้โหเอาไข่ยัดไปแล้วมันจะไม่โดน ไข่เลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของคุณ
อย่าลืมนะคะกติกาของเรานะคะ ไข่มีกี่ใบเรานับไปหมดแล้วฉะนั้นคุณอย่ายักยอกไข่ อย่ายักยอกไข่นะคะ
เอาละครับใครจะเป็นคนยัด
เดี๋ยวนะครับมึงดึงเฉพาะที่มันเป็นไข่ที่เขาเตรียมมารู้ป่ะ
อ่ะเดี๋ยว
รู้ไหม
ใครเป็นคนยัดใครเป็นคนถูกยัด
เดี๋ยว
สไปเดอร์แมน
จะยัด
และนี่เป็นคนถูกยัดใช่ไหมแบทแมน
ครับผม
เริ่มครับ
แสดงว่าพิธีกรเป็นห่วงไข่แบ็คแมน
ดิฉันกลัว
ขอไข่วางเลยครับ
ให้มากนะครับให้มาก เริ่ม
มึงจัดของมึงยัง
แล้วค่ะรีบเลยค่ะรีบเลยนะคะตึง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 รีบเลยค่ะรีบเลยนะคะ
อ้าวเอาค้างไว้ก่อนค้างไว้เลยไป
ผมจับเวลาแล้วนะครับ
เอาล่ะ ค้างไว้ เป็นการ วางเข้านะ เดี๋ยวไอ้แม่งกูบอกว่าเดี๋ยว อ๋อ